ผมนายจงสวัสดิ์มณีจอมเกษตรจังหวัดสระแก้วในนามคณะผู้จัดงานโครงการคลินิกเกษตรในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในวันนี้ เกษตรในระดับพื้นที่ เป้าหมายของการดำเนินการทรัพย์น้อยตำบลไทยอุดมอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว สำหรับทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนโดยเฉพาะหน่วยงานในสังกัดกระทรวง
ท่านนายอำเภอ ท่านนายกอบตนะครับแล้วก็ท่าน อดีตเกษตรจังหวัดนะครับที่มาในวันนี้นะครับจาก ส่วนราชการทุกส่วนนะครับที่มาทุกด้านนะครับด้าน ปัจจัยการผลิตนะครับเราก็มี ธนาคารธกสนะครับ
เป็นลำดับต่อไปนะครับ
พิธีการมอบนะครับมอบ
น้องครับท่านผู้ว่าจะมาถึงแล้วนะครับกำลังจะเสร็จพิธี หยุดบริการก่อนนะครับขอเรียนเชิญน้องทุกท่านโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะครับ
เดียวกันคนละสี คนละตัวมันโกหกแน่
ใช่ค่ะใช้ไข่เอาใช่ไหมคะถ้าเอาใช่ไหมมันจะมีกลิ่น
ครับมาร่วม พิธีเปิดด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวขึ้นเพจเลยบอก พลังงาน